สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราเล่นไลน์กันอยู่ทุกวันโดยมีสีสันเป็นสติกเกอร์ วันนี้ซีมี 3 สุดยอดเทคนิคจากเซียนสติกเกอร์ที่สามารถสร้างรายได้เสริมให้คุณทำสติกเกอร์ขายดีได้แบบเซียนค่ะ
รวมแล้วตอนนี้มีคนไทยที่วาดสติกเกอร์เข้าไปมากกว่า 40,000 คนและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ดารานักร้องเองเนี่ยก็เริ่มหันมาทำสติกเกอร์ และไม่ใช่ว่าทำสติกเกอร์แล้วจะขายกันได้ทุกคนนะทำยังไงนะถึงจะขายได้กระหน่ำคนไทยที่วาดสติกเกอร์แล้วมีรายได้อันดับ 7 สติกเกอร์ขายดี มีรายได้ถึงวันละ10,000 บาท สติกเกอร์เขาคือมะลิหญิงไทยใจงามค่ะ
สติกเกอร์ที่สามารถเป็นตัวแทนของคนหลากหลายกลุ่มเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นที่นิยมได้ง่ายครับ
อย่างคนวาดสติกเกอร์ติดลมควายไทยหน้าใสติดอันดับ 2 ในปีที่ผ่านมา มีเทคนิคว่า
ทำไปเรื่อยๆฮะทำให้ประสบความสำเร็จให้ทำต่อ เพราะระหว่างที่ทำชุดแรกชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ก็จะได้เรียนรู้ว่าเพราะอะไรมันผิดพลาด
สมัยนี้นักวาดไม่ได้ไส้แห้งอีกต่อไปนะคะ วาดแล้วส่งให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ไลน์หาเพื่อน คุณพ่อคุณแม่ก็ยิ้มภูมิใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แน่นอนค่ะ
อย่ากังวลว่าเราจะวาดไม่สวย มันไม่ได้อยู่ที่การสวยงาม แต่มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์มากกว่า ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนแล้วแบบว่าต้องการการยอมรับจากพ่อแม่ว่าอาชีพนี้มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไหม อยากให้ลองทำสติกเกอร์ดู
ลองไปทำกันดูนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ
Sanook.com รุกตลาดดิจิตอลพัฒนาสนุกแอปพลิเคชัน 2015 สำหรับมือถือ ประเดิมด้วยเกม Ultimate Racing Line ครบรอบ 3 ปีเปิดตัวในไทยขึ้นแท่นแอปแชทยอดนิยมยอดผู้ใช้ทะลุถึง 33 ล้านคน
พรุ่งนี้กลับมาติดตาม Weekly C3 นะคะ เป็นตอนของสมาร์ทโฟนของแก๊งตากล้องเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ